สบายเลยพี่น้องสบายเลยเบิร์ดสุขุสุขคนบ่ได้พอกันหลายมือเติบพี่น้อง วันนี้กับพาพี่น้องเข้าป่าคือเก่า พอแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกเดี๋ยวเบิ่งมาสมน้องกันว่าดอกน้อยดอกใหญ่ส่ำใด เห็ดปวกยังดอกบักใหญ่อยู่เลยเนี่ย หากระพ้น เดี๋ยวความชินนำหาก่อนว่าหมูน้อยหมูใหญ่ส่ำใด นี่แถวนี้พี่น้อง นี่หากระปลอไปแล้ว ขึ้นมาแต่หน้าดินเนาะนี่ โอ้ เดี๋ยวสิอันน่ะขวัดหาก่อนพี่น้อง พอเพิ่นออกน้อยออกลายปานใด เห็นแล้วนี่หนึ่งสองดอกเนาะนี่ คือตอนมื้อนี้คือสิบ่พอพี่น้องเห็นแต่เขาเจ้าไปหาแต่เช้าๆพุ่นละ เขาเจ้าน่ะได้ คอมก็ยังบ่ทันฮู้เห็ดปวกออก ก็เลาะหาอยู่หาบ่เห็น ดอกนี่ อุปกรณ์ก็ เสียมหน่อยก็จักตาคอมไปทิ่มอยู่ไส บ่เห็นเอ้าหักซ้ำเสียขึ้นมาเลิกๆ จักตาคอมเพิ่นไปทิ่มอยู่ไสเนาะเสียมก็ได้ ทางเพิ่นก็บ่จักเลย ปวกดอกใหญ่พี่น้อง สมรรถฐานที่นี่ก็พอเขามาเก็บแล้วเทื่อหนึ่ง เก็บตอนนั้นดอกเพิ่น จุ่มหมดแล้วจุ่มอ้าหมดแล้วแต่อันนี้ มามื้อนี้ก็ มาพ่ออีก ก็เลาะมาแต่หลุมพุ่นละ ส่วนวันนี้ก็แม่นมื้อวันที่ยี่สิบสามพี่น้องเดือน กรกฎาคม เนาะ ปีสองพันยี่สิบสอง ลงมือลงวันลงเดือนพี่น้องเอ้ย เดือนกรกฎาคมนี่ละคือว่ายังทันกายแต่ว่า บอกไป บอกไปซื่อๆแหละครับประมาณนี้แหละเดือนกรกฎาคมนี่แหละคือว่า เนาะ เห็ดปวก ว่าแบบบ่เบิ่งปฏิทินเลยนะว่าไปเลยโลด อืมหักซ้ำนี่ปวกยังหน่อยเนี่ย อืมพี่น้อง พอดีหวานเลยนะนี่นะดอกเห็ดนี่ พอดีกรอบพอดีหวาน ส่วนบอลนี่ก็แต่เก่าเพิ่นสิออกก้อนหมู่ดอกเพิ่นจะเป็นเห็ดปวกใหญ่เนาะ แต่ว่ามาปีนี้คือสิออกล่าหลังหมู่แน่ จักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ก็มัน เดือนหกเดือนเจ็ดแล้วเนาะเห็ดก็ได้ ก็ยังเป็นเห็ดปวกใหญ่อยู่เบิ่งดอกนี่ แม่เพิ่นก็ขึ้นมานำปวกหอมพี่น้องปวกปวกเห็ดนี่ปวกเห็ดปวกกับตัวดังการเหลืองนี่ กลิ่นของเพิ่นสิหอม โอ้ยหัก หักหักดึงบ่ขึ้น เออ ปวกครบ ครบตรีนพี่น้องเอ๋ย นี่ดอกนี่อ๋อมาแข็งแท้นี่ อืมทะลุหัง อย่างเนาะ กอดแกดกอดแกด กินมาจังได โอ้ยขาหักใหม่พี่น้อง นี่โอ้หักซ้ำ มาหอยกิน ส่วนบอนนี่แม่นแม่นมาหอยมาหอยกินเนาะ คันสิตูตูบงครับบ่แม่นเฮ็ดมาหอยอยู่นี่ อ่านบงบงก็ยังอยู่ นี่จักบงหยังนี่ตัวไวแดงๆนี่หากินแต่ดอกเห็ดนี่ เป็นบงสายพันธุ์ใหม่ เก็บเบิดนี่พอแกงอยู่บ่จักหรือจังได เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันพี่น้องโอ้ยดอกยังยังบ่ทันเต็มที่นะนี่หากขึ้นมาได้สักหนึ่งก็ บงกินว่ะ บ่ทันอีกบ่อยู่ทางเทิงยังยังอยู่แล้ว กระตากับก้นรู้พี่น้องเอาไปตองมา เอาไปตองมาอัดไว้นี่ ลูกเบิดสี่ด้านกระตาก็ได้ เบิดคุณแล้วกระตาใส่งานหนักเกิน กระตามานพอคอมพี่น้อง โอ้ดีนี่ กระตามานเฮาเบิดคุณแหละ จะเฮ็ดจังใด ไปตาบเอาแล้วกาวา ก็หายหน้าหายตาไป สามสี่มื้อห้ามื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปเวียกเนาะ โอ้ดอกงามมันได้นี่ ดอกงามแน่นอนหมูเนี่ย อ๋อใช่เลย เห็นแต่ตีนเป็นสองตีนพี่น้องเห็นเห็ดดอกเดียว ใส่ประทันโสดตัวที่ใด ตีนอยากเหนียว ได้เบิดละบ่ โอ้ยเลาะหายก่อนพี่น้อง เพิ่นมาได้อยู่ในคุยหมดนี่ พี่ เอากระพุดพี่น้อง เลาะเห็ดก็ได้ โอ้ยตอกเตะแล้วเนาะ มาเพาะบอลนี่พี่น้อง ยังบ่ทันได้สอดจากหน้าดินซ้ำ จิ้มจิ้มเบิ่งประเทศ โอ้ดอกเห็ด ดอกเห็ดใหญ่พี่น้อง บอลนี้ก็ เก่าก็บ่เคยทันเขาเจ้าดอก บ่เคยทันเขาเจ้าจักเถื่อเราก็มาทันสุดนี่แหละ เราก็ได้เก็บนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่เคยทัน จะมันออกมาแนวใด ขวดหาก่อน แม่นแซมเพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นสิอันน่ะ เคาะหาเนาะแซมที่เขาเจ้าขุดขุดมาขุดนะ เคาะหาเอา โอ้ตื่นที่เดือน นี่พี่น้อง หากระพ่น เราเห็นหากระพ่นพี่น้องนี่ หักสถานที่บนนี่นะหกพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง น้ำทั้งเทิงนี่ โอ้เบิ่งในกล่องคือแป้นนะตัวจริงหกขนาด โอ้จิบมาก่อน นี่นะ โอ้แตกสัมพี่น้องนะเพราะเขาโมเห็นตัวนี้นะ เสียเบิด แตกแตก แต่เสียดายแตก แตกเอาตีนมันเลยซะ ไปน้ำ โอ้สรุปแล้วเห็ดออกแถวโพนพี่น้อง ออกในหัวโพน เห็ดปวกใหญ่ เห็ดปวกใหญ่คือเห็ดปวกออกออกรุ่นตำอิฐนั่นละ อืม มีศูนย์หักสักนี่ เทินขวัดหาเก็บเอาพอเมื่อพอเมื่อที่แกงพี่น้อง พอได้แกงพอได้แกง เอาคักกว่านี้เพิ่นยังน้อย ปั๊มใหญ่เขาอาจจะได้หลายกว่านี้เนาะ หากบ่อนนี้ซีเมนเจ้าของเพิ่นมาขุดแล้วพี่น้องข้างกันนะ เพิ่นขุดแล้วข้างนะ แต่เห็ดยังมันในสอดนี่ อยู่ใต้ดิน เนาะเห็ดก็ได้ เรียบร้อยพี่น้องในการเก็บเห็ด โอ้ย ดอกเห็ดในหันก็ยังน้อยอีหลีพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันพ้นแต่ขี้ดินครับ มาพ้นแต่ขี้ดิน คอมก็เลย เก็บเอาสำเอาได้ ให้เบิ่งคักกระตารู้พี่น้องนี่ มีเห็ดตาบทอกน้ำแน่จุ่มยังไงหน่อยก็มี ก็ได้พอแกงอยู่พี่น้องวันนี้ก็ได้ ยังได้คลิป Video.Guru คอมฮอนนี้ก็ได้ลาพี่แล้วน้องลงแต่เพียงสำนิพี่น้อง พอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี